มาติดตามภารกิจของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้ากรณีทุจริตยักยอกทรัพย์ของอดีตผู้บริหารชุมชนสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดพร้อมให้กำลังใจสมาชิกขอให้ดำเนินงานต่ออย่างเต็มศักยภาพเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนปาล์มน้ำมันค่ะ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะลงพื้นที่ชุมชนสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดหมู่ที่หนึ่งตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่พบปะกับสมาชิกชุมนุมสหกรณ์หลังเกิดกรณีทุจริตนะคะของอดีตผู้บริหารจน ดี เอส ไอ ต้องรับเป็นคดีพิเศษรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าตนเองได้รับการแต่งตั้งจากนายกรัฐมนตรีให้เป็นประธานคณะกรรมการแก้แก้ไขปัญหาการทุจริตในสหกรณ์สำหรับกรณีนี้มีผู้เสียหายกว่า ห้าหมื่น ครอบครัวนะคะยอดความเสียหายสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาทโดยหลังจากที่คณะกรรมการได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาทราบว่าขณะนี้พอจะมีเงินหมุนเวียนกลับมา
ทาง
ในการบริหารสหกรณ์แล้ว
ดีเอสไอเขารับเป็นคดีพิเศษเนี่ยการสอบสวนการดำเนินการก็คงคิดว่าน่าจะเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามันจะติดเรื่องการสอบสวน อะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าดำเนินการสอบสวนเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จก็ยังไม่สามารถที่จะเอาผู้ผิดเนี่ยมาลงโทษได้นะคะประการที่หนึ่งและส่วนประการที่สองเนี่ยอย่างวันนี้มีการทำสัญญาซึ่งท่านประธานท่านก็บอกว่าท่านอาจจะไม่รอบคอบในการที่ทำสัญญาให้สิบสองปีนะคะในการที่จะผ่อนชำระในการ ชำระเงินสามร้อยกว่าล้านใช่ไหมอ่าสามร้อยยี่สิบล้านอ่ะตรงนี้มันใช้เวลาสิบสองปีเราก็มีความรู้สึกว่ามันนานเกินไปที่จะชำระในระยะเวลาสิบสองปีคราวนี้การที่บริหารการชำระเอ่อสิบสองปีเนี่ยสามร้อย
สามร้อยยี่สิบล้าน
สามร้อยกว่าล้านเนี่ย แล้วก็เป็นการผิดนัดกี่ครั้งแล้วคะ
หนึ่งครั้งครับ
อ่าหนึ่งครั้งเราก็คาดว่าคิดว่าครั้งแรกในการที่จะผิดนัดเนี่ย เราก็คงจะไม่เปิดโอกาสให้มีครั้งต่อไปเพราะว่าเนื่องจากที่ว่าตอนนี้ สหกรณ์ของกระบี่เนี่ย น่าจะดำเนินการไปได้ดีเพราะเป็นสหกรณ์ต้นๆแล้วก็เนื่องจากสมาชิกถึงสิบสามสหกรณ์เนี่ยก็สามารถดำเนินการไปได้ดีถ้ามีผู้บริหารประธานคณะกรรมการดำเนินการไปด้วยดี
นายสุประชัยคำคุ้มผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการคดีพิเศษพื้นที่แปดให้ข้อมูลความคืบหน้าคดีว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้เข้าตรวจค้นแล้วจำนวนสองครั้งนะครับเป้าหมายคือบ้านพักของอดีตผู้บริหารชุมนุมสหกรณ์และตรวจค้นโรงงานชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่จำกัดโดยสอบปากคำผู้กล่าวหาสี่ปากรวมถึงสอบสวนเอกสารทางการเงินบุคคลที่เกี่ยวข้องพบว่าเข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาและพระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลายครั้งหลายกรรมต่างกันคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษพิจารณาแล้วเห็นว่าบุคคลที่เกี่ยวข้องมีเหตุอันควรเชื่อว่าอาจมีการกระทำความผิดฐานฟอกเงินตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง จึงได้ขออนุมัติต่ออธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อดำเนินคดี ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ภายใต้นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่มุ่งมั่นต้องการนำทรัพย์คืนให้กับผู้เสียหายที่เป็นสมาชิกเป็นสมาชิกสหกรณ์กว่า ห้าหมื่น ครอบครัวครับ
สำหรับการดำเนินงานในปีบัญชี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชุมนุมสหกรณ์สามารถที่จะรวบรวมผลผลิตปาล์มน้ำมันได้ทั้งสิ้นกว่า หกหมื่นเจ็ดพัน ตัน คิดเป็นมูลค่า หกร้อยเก้าสิบสี่จุดหก ล้านบาท สามารถจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากการแปรรูปผลผลิตปาล์มน้ำมัน ได้แก่น้ำมันปาล์มดิบจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัน มูลค่า หกร้อยสิบหก หกร้อยสิบหกจุดหนึ่งหก ล้านบาท จำหน่ายเมล็ดในนะคะจำนวนกว่า สามพันสี่ร้อย ตัน มูลค่า หนึ่งร้อยเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท จำหน่ายกะลาปาล์มจำนวนกว่า สองพันเจ็ดร้อย ตัน มูลค่า สิบจุดหนึ่ง ล้านบาท และจำหน่ายทลายเปล่านะคะจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน มูลค่า สอง ล้านบาท ปัจจุบันมีส่วนเหลื่อมจำนวน สิบเอ็ด ล้าน สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าสอง ล้านบาทค่ะ